เออ ก็ดีก็ดีไอ้เหี้ยนี่ไม่ช่วยกูแม่งของ
ไอ้ที่จะมาเดินบังกูทำเหี้ยอะไรวะ นี่จะมาเดินบังกูทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ไม่เปิดกล่องไม่ได้ ไอ้แกได้เปิดมาวะไอ้เหี้ย ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่
มันเดิน
เฮ้ย
เก็บ เก็บ
โว้ย ไม่เดินแต่หน้ากู เอาไอ้ยา
ไหนไหนกูขอก่อนกูขอก่อน
เข้ามาจะเข้ามาแล้ว
จะเล่นไหมว่าโลในพวกเหี้ยแค่กดออก
เออเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้
เนี่ยรู้สึกยังไงไอ้เหี้ยรู้สึกยังไง ไอ้เหี้ย
ไม่ทำไปทำไมไว้ ก็เต็มแล้ว
เดินกวางข้าไปยี่โง่
อ้าวมีขวานเป็นชั้นสูงยังมึงอยากจะอัปเกรดเป็นชนชั้นสูงต้องมีกระเป๋าทั้งขวานด้วย
ไม่พูดมาไม่หายเลยเฮ้ยอะไรเอานี่เอาโซหิมะโอ้โหบ้านเหรอ โอ้ยวิธีครับวิธีครับหมวก
ช่วยเด็กช่วยเด็กมาครับคุยอะไรช่วยเด็ก
ครับโอเคโอเคช่วยเด็ก
ติดนะ
โอเคช่วยเด็กช่วยเด็กเฮ้ย
ถ้า
โอ้โหเหี้ยหมาอยู่ในบ้านไอสัตว์
เอ้ามันเอาซีดยัดใส่ในนี้ได้แล้วเหรอวะ
ไม่ พี่เบียร์ไม่ไปใช้ไหม
โอ้โห กล่องแดงไอ้
หนาวกูหนาว
ลาบปากทีเนี้ยพวกไม่มีเลยเดี๋ยวกูจะเป็นคนเชิญเชิญสูงอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยหมวกเขียว
ดาว เก็บของได้ไม่ครบสิบห้าช่องเงียบๆปากไปมึงอะ
พูดไปไหม อืมไอ้เหี้ยเก็บของกูอยู่พาช่องไงวะพวกมีเกาะแดงวะพวกมึงอะ <laughs> กูมีเกาะแดงนะ
กดเด็กเลยยังไงวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะหมวกอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยหมาดำมืดแล้ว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 ไอเบียร์มืดแล้ว
เออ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 มันแล้วไงวะมันเอาพริกออกไปแล้วเหรอวะทำไมกูไม่เห็นพริกตามทางเนี่ยเดี๋ยวดิมีเปล่ามึงมึงมีมึงมีมึงมีเกาะชนชั้นสูงมึงกูเปล่ามีไหมหันมาดูไอ้ขี้โง่
เพราะมันต้องเก็บดอกไม้ก่อนด้วยล่ะ
โอ้มีมีเปล่าเนี่ย
มึงมีเกาะแดงเปล่ามีเกาะแดงหรือเปล่าเฮ้ยไอ้เนี่ยเนี่ยกูกูกูได้ไอ้นี่มาเนี่ยหมวกเขียวมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นที่กับกับดักหนูเปล่ามึงอย่าเอาไปแล้วก็เอาไปทิ้งดิเอามาดูก่อนมันคืออะไร
เอาไอ้กูใช้ผิดกูใช้เป็นเน็ต อ๋องั้นก็แบบ นี่ไงเอาไปใส่เครื่องนี้ได้เปล่า
กับดักหนู เฮ้ยมึงดูก่อนเผื่อเผื่อมันต้องใช้มึงอ่านก่อนดิเมื่อเนี่ยเนี่ยมึงจิ้มเข้าไปอย่างเดียวมึงไม่อ่านนะไอ้ขี้นี่แล้วเราออกไปทิ้งข้างนอกทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอามันน่ารักดีกูเลยออกไปทิ้งข้างนอก
มันต้องการเอาขนนกมาแลกเพื่อเป็นน้ำมัน
อาโนเนี่ยเชื้อเพลิงเพียบ
ของน้ำมันโคตรเยอะเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเชื้อเพลิงเพียบเลย
เรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยแม็ก
โอ้ไฟเต็มร้อยเ
ไม่ใช่แม็กแล้วอ่ะ
แล้ว
ฮ้ยไอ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 นี่มึงจะเอาไปโยนทิ้งทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่เขาอยากได้ชื่อแม็ก
กูเห็นนะไปไปไปช่วยเด็กคนแรกได้แล้วให้มันมันเดินเล่นแถวนี้ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่ง
ตู้เย็นตู้เย็นครับตู้เย็นมาไว้ก่อน
ตู้เย็นเนาะ
ไม่ใช่เลยตู้ตู้เย็นเหรอ
ไม่จะอ่างอาบน้ำเหรอวะ
โอ้แม่ง
โอ้ยมืดแล้วเว้ยมืดแล้วเว้ยมืดแล้วมืดแล้วยังงงมืดแล้ว
โอ้มืดแล้วมืดแล้ว
โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วกลับมาก่อนไอ้เหี้ยคนเราไม่พอ
เออกำลังกลับกำลังกลับใจเย็นๆเดี๋ยวกูจะกลับแล้วเนี่ยมึงคิดว่ามันง่ายมากเหรอว่าการกลับบ้านอ่ะ
บ้านมาพี่เก้า โอ้ยไม่ไม่พูดพูดน้อยอ่ะ
แค่เดินมามันจะยากเหี้ยอะไรน้อยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาเอาเอาเล่นแม่งเล่นมา
เบียร์มีอาวุธก็สู้มันดีมีอาวุธไหม
สู้อยู่สู้อยู่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันจะไม่กลับมาเลย
เดี๋ยวกูทีพีไปเปิด
ชิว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 ชิ
แม่งอู้
ทีพี
วชิว
งานชิบหายเรียบร้อยไอ้เหี้ย easy แล้วโอ้พวกกูแค่นี้ก็พอ
อันนี้อะไรอ่ะ
กลับแล้วกูกลับแล้วอันนี้อะไรเนี่ยดอกไม้ปุ๋ยเหรอ
ดอกอะไรดอกอะไรกลับมาก่อน
เหี้ยอะไรอะ
กลับยังอ่ะกลับยังอ่ะไอ้นั่นอ่ะกลับยังอ่ะ
กล่องเฮียเอ้ยกล่อง กับยูกับยูกับเอ้ยกูโดนเฮียเมื่อกี้วะ
เมื่อไหร่จะถึงว่ากลับอยู่มึงเนี่ยมึงไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอที่กูเห็นน่ะมึงอยู่ในบ้านเนี่ยเนี่ยกูมีแบบดูนะเขียนไอ้ขี้โม้บอกอยู่ในบ้านก็บอกมาเถอะ
กูไม่ได้อยู่ในบ้านกูโดนหมากัดอยู
ไอ้นี่พี่เบียร์พี่เบียร์ช่วยเด็กพี่เบียร์ช่วยเด็กตรงนี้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 
่
ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
ตามมาดิดูใน map ดู map ดู map
กูได้ยินเสียงม้า ดูแบบบอกอ่า
อยู่อยู่อยู่ตรงขวาล่างอยู่ตรงขวาล่าง
อ่าเจอแล้วไอ้ดิเจ็ดพี่พี่ล่อดิเจ็ดยิง
รอไว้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 โอ้ชิวชิวชิวโอ้โห
โอ้โหโคตรเจ็บ โอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคมป์โดนแคมป์โดนแคมป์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 
ชิวชิวเลย
อยู่อยู่เนี่ย
ไอ้น้อยเหี้ยออกมาไอ้สัตว์
อยู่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 ใจเย็นนะวุ่นวายจังวะได้ยังได้ยังเนี่ย
โนกูกำลังไปโน
อย่านะอย่าอย่า
เด็กดอกอะ
กูกำลังไปกูกูจะ
อย่าอย่า
เฮ้ยไม่ทำงานเลยวะน้อง
วิ่งไปถึงไหมเนี่ย
โอ้ไฟฉาย
ใส่น้องใส่ใส่โอ้
โอ้จะมือเลย
ต้นไม้ก่อน
แล้ว
ไปหาของไปหาของไปหาของไปหาช่วยเด็กไปหาเด็ก
อะไรอะต้องการต้องการตีนต้องการตีนกันตายอ่ะไปเฮ้ยโอ้โหนี่ได้ถุงกูดมาแล้ว
โอ้กูแตกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยมัน
ไอ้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 ที่มันยังไม่มีกอดสีแดงพูดบ้าจังวะแม่งพูดไม่หยุดเลยคนที่มันยังไม่มีกอดสีแดงเนี่ยพูดไม่หยุดเลยไอ้นกนกนกนี่ไงนี่ไง
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไงนก
นกเขา
เหี้ยตัวตัวตัวเหี้ยอะไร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 
เนี่ยนกเนี่ย
ตีมันดีตีมันดีตีมันดี
ตีมัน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 เอา
อ๋อ
อะไรวะเอ้ย cutscene ใหม่ cutscene ใหม่
ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร เอาไม่ไม่ไม่ได้ดูอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมัน drop ผลอยู่ไอ้เหี้ยเก้ายิงดิเก้ายิง
หนีนกอยู่
เก้ามี
ดิมีปืนไม่
ยิงดี
นกเปีย
ยิงวะ
มีปืนก็ยิงดิยิงดิยิง
ไอ้สัตว์
เออยิงทำ
ยิง
ควาย
อะไรอ่ะทำอะไร
เล่นดี
อ๋อ
โอ้ย
เออเนี่ยได้อีกแล้ว
เก็บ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 
แลกน้ำมันแลกน้ำมัน
เก็บดีเก็บดี
เร็วเฟล
น้ำมัน
ปืนเสร็จไม่
เก็บดี
แตกน้ำมัน
ยิงส่องไฟสาหาพ่อมึงเหรอ
แม่งมีปืนไม่ยิงยืนเอ๋ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
แม่งกลัวอะไรวะ
ทำไมกูต้องมีปืนวะ
ไอ้หมวกเขียวๆเดี๋ยวไปใส่เครื่องเลยได้ไหมวิ
กูขอร้องแล้วช่วยเด็กเถอะไอ้เหี้ยมันครบสี่คนสักทีได้
สามถังเหรอ
ปล่อยปล่อยมันตายปล่อยมัน
ไหม
วิสองถังนู่นแล้วมันเอาไปใส่แคมป์ไฟได้ปะน้ำมันอะ
ตาย ใส่ได้ใส่เลยรอรอเนี่ยรอแคมป์ไฟเป็นเวลหก
โอ้โหหกสิบ
รอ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 ไอ้เหี้ยเด็กตายไอ้เหี้ย
ไอ้เกณฑ์ไอ้เกณฑ์ไปช่วยเด็กดีกว่าให้คิดไปหาของนี่แม่งขิวหิวของชิบหายอยู่ไหนอ่ะ
ยอยอ
อยู่ของเหี้ยอะไรวะกูสามาช่วยเด็กนี่มึง
หกร้อยเมตร ตามมาตามมาหกร้อยเมตรเฮ้ยกูเจอคณะคณะละครสัตว์
โอ้ย เวลหกยังแคมป์เวลหกยังกูสามารถที่จะ
ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเด็กก่อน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 มามามา
ทำให้มึง กูกูกูจะเติมแคมป์เวลหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเจนรีเจนรีเจนไอ้ไม่ไม่ไอ้กูมีไอ้กูมีเชื้อเพลิงไอ้สามสามสามกล่องเลย
โอ้กูมีเชื้อเพลิงเยอะกูมีไอ้เหี้ยโง่
โอ้โอ้
พี่เบียร์จะตายพี่เบียร์จะตายพี่เบียร์พี่พี่เบียร์จะตาย
นี่ถังน้ำมันไม่อ่ะไม่นี่หมาในเอาไป้เติมได้
โอ รีเจน ถอยรีเจนถอยถอยรีเจนถอยถอยก่อนรีเจนถอยก่อนถอยก่อน
กูแล้วโน่เออเติมไปเออเออไอ้ยครบแล้วใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยังฉีกนิดเดียว
เจ็ดเจ็ด
พี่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 เบียร์ต่อได้พี่เบียร์ต่อได้พี่เบียร์ต่อได้
เอง
ไม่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 กูกูไม่ไหวละอ่า
ไม่มีอาหารไม่มีอาหารไม่มีอาหารไหม
no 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 อันนี้ก็ไอกูได้ถังน้ำมันใหญ่มากับถังน้ำมันเล็กสามมันแม็กยังอ่ะ
โอ้ย แม็กแล้ว
โอเค โอ้นี่เนี่ยมาถึงขนาดนี้ได้ก็ดีแล้วไอ้เหี้ยครั้งก่อนอะไรไฟดับไม่หยุดเลย
แม่งไม่มีใครเติมเชื้อเพลิงเลยอาหารอาหารมีมีอาหารไหม
อยากได้ก็ออกไปหาเอาเองสิวะ
เฮ้ยอย่ากินหมดนะเว้ยอย่ากินหมดเออไปหาเองไหม
โอ้ยกู
ในทีมมึงมีตัวไอ้โง่ตัวหนึ่งไงน้องพวกมึงเลยไม่ชนะกูไง
ไปเด็กเด็กๆอยู่ตรงหน้าก
มันมันอยู่นี่อยู่นี่
ู
ดีอยู่เด็กอยู่ตรงหน้ากูไอ้ขี้โม้ยมา
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้ย regen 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 กูเจออีกแล้วกูเจอแล้วอู้หูสิ่งที่มึงกับกูได้พลาดกับเขาที่แล้วแล้วกูจะทำให้มันสำเร็จเลย
อ๋ออันอันอันนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยไป
อ๋อเหี้ยตายกูไม่ชุบนะกูบอกไว้ก่อน
เฮ้ยกูมี bandage ไอ้เหี้ยไม่ต้องการของมึงหรอกไอ้เหี้ยกู
ไม่มึงตายไป bandage ก็ใช้ไม่ได้สัสคนตายไม่ใช้ bandage ไม่ได้มึงรู้ตัวไปเลยเอ้ยกูแจวเอ้ามันก็เหลือตัวเดียวเนี่ยอุ้ยกรงใหญ่เปิดคนละทางกับกูสิ
อ๋อ ปี
โอ้ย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 เยอะชิบหายเลย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเด็กก่อนนะ
เฮ้ยอ้าวเจอเจอกระเป๋าแบบยี่ห้าครับผมเจอกระเป๋ายี่ห้า
ก่อนแล้ววะ อุ้ยโอ้ย sniper rifle นี่ได้แล้วไอ้เหี้ย้
โอ ยเกือบตายไอ้เหี้ย
เหี้ยโง่ปาวาลิเจนตรงตรงตรงนู่นตรงนู่น
ดูเลือดกู ดูเลือดกูดี
ไอ้บ้านบ้านตรงนู้นอ่ะ
กูไม่เหลือ
ยิงลิเจนยิงยิง
เจ
ไอ้ลิเจนระวัง
สวยได้หมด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 
มันมีอะไรทำให้กูฮิวได้บ้างวะ
ได้หมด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 
สวยสวยสวยอะไรอ่ะหมาป่าหมาป่าไปที่อะไรวะไอ้เนี่ยเนี่ยเปิดได้อยู่เปิดเปิดเปิดตรงนี้
พังเหรอ
หูย medic อันใหญ่
เร็วเร็ว
มีชุดเกราะ
ดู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 ดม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 กันไปเยอะ
ว้า ไม่ใช่ครับ
อืม
หาอีก
โอ้ยแม่งเอ้ย
เออไม่มีดิเฮียไม่มีเหมือนไม่เหมือนพวกพี่ดิน้องไม่มีเหมือนพวกพี่ดิมีแบบชุดเกราะแบบชุดเกราะแดงเหมือนพี่ปะวะ
มากจังวะ โอ้ย เดี๋ยวพวกเรากูก่อน
มีเป่า
เอ้ยแม่งพูดมากจังว่า
เอาเฮียแล้วเอาละอาหารไปไหนหมดแล้ว
ไม่เป็นไรแค่นกเก้าเอง
ไอ้ก้าวกินไปมึงอ่ะ
เอาไอ้ก้าวกินเหี้ยแล้วเว้ย
นั่งตะโกนให้
กูจะตายกูจะตายกูจะตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกู
ไม่ครับ
ยังไม่เปลืองกระสุนไว้เหี้ย
ก่อน โอ้ยปืนกูไม่มีกระสุนนะปืนกู
เป็นไม่คิดว่า
unlimit วะน้อง
เราไปเล่นแมปตีกันดีกว่าน้องร้อยพวกโง่มาเล่นด้วยกันดีกว่าสองดีกว่าน้อง
เฮ้ยโอ้
โอ้ดู
โอ้เฮ้ยชุบดีไหมเนี่ยชุบดีไหม
จุบกูทีจุบกูทีจุบกูที
แม่งเอ้ยทำไมถึงไม่อยากชุบวะ แย่แล้ววะก็บอกให้กลับมาตั้งแต่แรกก็ไม่กลับไอ้ห่า
ไม่รู้ จุบกูทีจุบกูที
โอ้ยแม่งพูดมาไป
ไปกินไงวะ
เฮ้ยเราต้องอยู่ด้วยกันด้วยร่วมด้วยช่วยกันเราเป็นกลุ่มเราเป็นกลุ่ม
มันบอกอยู่ด้วยกันแต่ตัวเองไปคนเดียวไปเขาว่าไง
เราคือทีมเวิร์กเราคือทีมเวิร์ก
กูก็บอกแล้วมันไอ้นกสองหัวไอ้เหี้ยเนี่ย
ลีเจนลีเจนไปชุบมันหน่อยดิลีเจนลีเจนไปชุบมันหน่อยอยากไปชุบมันไหม
โอ้จุบดอก
โอ้ของตกเต็มไปหมดเลยเอาเลย
เบียร์มันต้องกดกดตรงพื้นอ่ะมึงได้
เออเต็มมันเด่นเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
จานมึงกดตรงพื้นมันก็จะไอ้นี่
ลีเจนชุบหาแม่มึงเหรอกูไม่อยากตื่นชุบหาแม่มึงเหรอ
โอ้โห อ่ะอ่ะได้ได้ได้ตายกูโชว์
โอ้ดูมันพูดไอ้เหี้ย
ดูแม่งพูดดิเฮียดูแม่งพูดดี
แม่ง ชุบมาทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเอ้ยเหี้ยโง่เอ้ย
เฮีย ไอ้เสียงตายอย่าชุบจริงนะไอ้อย่าอย่าชุบจริง
เออเดี๋ยวตาหน้ามึงตายกูไม่ชุบจริงนะ
อะไรอะไรอะไร
เฮีย
เอาดูมันพูดดูมันพูดดูมันพูด
โง่จัง เออเหี้ยโง่ชุบหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายเอ้ย
โอ้ย
เฮียปันหัว
ไอ้ขี้เกียวขี้โกหกเอ้ย
เนี่ยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเก้แม่งมีเลย
โอ้ ยนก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 
เฮียจะตายเฮียกูจะตายหิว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 
อุ้ย โอ้ยอิ่มจังเลยที่บ้านแม่งโคตรอิ่มว่ะแม่ง
โอ้ ชิก็หิวตาย
เฮ้ยน้องน้องขอเนื้อดิขอเนื้อขอเนื้อก่อน
เอาเอาไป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 ไม่เกือบไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยมาทำซุปเนี่ยมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนก
ชิ้นนึงอะไอ้
ไหนวะ
โอ้ยนกอยู่ข้างหลังกูวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวมึงช่วยเด็กสี่คนได้ก็คือได้เล่นแหละไอ้สัตว์กูก็บอกไปช่วยเด็กไม่ใช่หิวแต่ของไอ้สัตว์
กูก็ช่วยเด็กอยู่
ช่วยเด็กขี้อะไรมันลังโจรมึงบ้าปะเนี่ย
เอาก็เด็กมันอยู่ในรังโจรก็โจรจับเด็กไปไม่ใช่เหรอ
มึงอยู่ในถ้ำโอโจรจับเด็กไม่ไม่ใช่กวางเบียร์วูดเหรอมึงเล่นเล่นมึงเล่นเกมที่จริงปะเนี่ย
เอาไม่ใช่ เอาที่กูเข้าใจคือโจรมันจับเด็กกูก็บุกทะลวงกรงสวรรค์เขาไปช่วยเด็กนะเว้ย
เออไปปัญญาอ่อน
ก้าวมึงมีขวานอะไรวะขวานขวานคนจนนะหรือว่าขวานอะไร
อะ ก็ขวานแหละคนชั้นสูงไง
ขวาขวาคนจน
กูมีไฟฉายระดับ ultimate เลยนะเว้ย
เออไอ้เหี้ยไว้สองพ่อมึงอะ
เออดูมันพูดไอ้
โอ้มีกิสลี่ มืดแล้วเลยเจน
Tung tung tung.
โอ้โหเมียกูเพิ่งกูเพิ่งเดินมาทำไมมันมืดเร็วจังวะ
ตายเลยกูตาย
ไอ้กูมีเงินอะเงินมาซื้อเหี้ยอะไรได้บ้างวะ
พี่เวียนพี่เวียนนกพี่เวียนนกพี่เวียนมาตามมา
นกอะไรนกอะไรนกอะไร
Tung sahur.
ไอ้เหี้ยกูกูกูไม่ได้เจอนกกูเจอกวางไอ้โน่ซุปมันยังทำได้อยู่ปะ
กินบ้างดีก็กินบ้างดี
ได้แต่ว่าเนี่ยต้องรอแครอทมันโตเนี่ยไม่รู้กี่วัน
กูอยากกินไงกูไม่มีอาหารแล้วกูจะตายแล้วกูขออาหารหน่อย
เอาแล้วแล้วเอาแล้วเมื่อกี้มันสี่สี่ห้าตรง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 นี้ไปหายไปไหนหมดอ่ะ
กูจะไปรู้เหรอ
กูเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้กินเหมือนกัน
กูแดกไปแค่อันเดียวนะกูแดกไปแค่อันเดียวนะไอ้เหี้ยใครกินไอ้สัส
เอ้ย กูไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยนี่มันแดกกันแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยเลยกูมีหลักฐานด้วยกูแดกไปแค่อันเดียวไอ้สัส
แม่งแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้อย่าเพิ่งเก็บกินนะครับอย่าเพิ่งเก็บกินเอาไอเบียร์มึงเอาไปไหน
เอาเหี้ยอะไรยังไม่เอาเลยเลยกูจะไปกินไอ้นี่
ไอ้จะไปกินเบอร์รี่ไอ้สัส
เออกูไม่มีเหี้ยอะไรกูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยกูกูกูเห็นลิงถืออยู่นั่น
เฮ้ยอย่าอย่า
นั่นนั่นนั่น
อะไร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 อันนี้ของผมของผมเองของผมเองของผมเอง
นั่นนั่นนั่น นั่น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 ไอ้เหี้ยลิเจน
เอาเอาอะไรอะไรอันนี้ของผมเอง
มันอยู่กับลิเจนไอ้เหี้ยมันอยู่กับลิเจนนี่โคตรเยอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อะ
เนี่ยอยู่กับมึงก็เปล่า
ไปไหน
เร็วๆเอาซุปมาเหี้ยคนจะไปไอ้เหี้ยช่วยเด็กจะได้จบจบ
อะไร
อืม
เฮ้ยแม่งตลกแกวะไอ้เหี้ยหัวควยปาบาลิเกนมาไปแม่งอ่าทาง
เออตลกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
นี้ อูหนึ่งพันเมตรเลยนะเว้ย
ไม่ใช่
มายังอ่ะมายังอ่ะมีแต่หมีเนี่ยมายังอ่ะ
โอ้ย
มึงเปิด M ขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เดินตามกูมา
เอาคิดอยู่เอาคิดอยู่ ไอ้ตัวลิเจนมันพากูมานอกรอบ
พี่เบียร์
เปิด M
เนี่ย
พี่เบียร์จะสาม
มาเปิดกดกด M มาแล้วก็เดินตามกูมา
เดี๋ยวจะสามซีรีส์มันจะค่ำแล้วนะสามซีรีส์มันจะค่ำแล้ว
เออจะคำมานะ
สามสิบวิเอง
เฮียละเฮียหมายกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยจัดการจัดการสักตัวกันเถอะจัดการก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
เอา ไป
<laughs> ตายเปล่าวะไอ้เหี้ยเอาแม็กหมดเก้า
ยิงยิงยิง
<laughs> แม็กหมดแม็กหมดเหี้ยแม็กหมดแม็กหมด
ยิงยิง
ไอ้เก้าเก้าหนีหนีหนีเก้าหนีหนีไอ้เหี้ยประชากรเราหายไปคนหนึ่งแม่งเหี้ยทรยศไอ้นั่น
หายแล้ว
กูเหี้ยตายแน่ๆเหี้ยตายแน่ๆ
เอาพริกกับเบอร์รี่เอาพริกกับเบอร์รี่มาทำกับข้าวได้นะครับ
กู มีอะไรเล่น
แม่งเด็กคนที่สามก็ไม่ได้ช่วยสักที
โอ้ยเบียร์โหเยอะจัดเลยไอ้เบียร์โอ้โหมันบุกเข้ามา
ไอ้กูมีเลกันมาดิอืม
เอ๊ะ เอ๊ะแบบนี้คุ้นๆแบบนี้คุ้นๆไอ้เหี้ย
โง่ชิโง่ชิโง่จะตาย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 
อู้กูแตกโอ้
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล
เหี้ยอะไร
ไปไปไปลิเจนไปช่วยเด็กไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้เหี้ยลิเจนลิเจนแม่งทิ้งกูไอ้เหี้ยก้าวไอ้สัส
ฮะ ช่วยเด็กไงช่วยเด็ก เออเฮียโคตรเฮียเลย
วะ
ช่วยอะไรแม่ง
ตัวการ์เด้นพี่
กูคาเดเนียอะไรวะ
อยู่ในห้าคน
โอ้ยหนาวหนาวหนาว กองกองกอง
เก้าหลังหลัง
ไอพี่เกาไอ
หลังหลัง
ตาจะเด็ดมาพี่เกาลงไหม
อะไรนะ
ใครยิงใครยิงใครยิง
ไอเลนมันอะ
เออ ก็ดีก็ดีไอ้เฮียนี่ไม่ช่วยกูแม่งเก็บของ
ไอ้ที่จะมาเดินบังกูทำเหี้ยอะไรวะ นี่จะมาเดินบังกูทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ไม่เปิดกล่องไม่ได้
อุ้ย
ไอ้แกได้เปิดมาไว้เหี้ย ว่าเหี้ยนี่แม่ง
มันเดิน
เฮ้ย ไม่ได้เปิดเพราะไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ไม่เปิดแล้วสัสเร็วๆช่วยเด็กเลยเด็กตรงนี้เลยเร็วๆดิเจนเร็ว
เฮีย
เร็วมีกิลลี่ตัวเดียวเนี่ยคุย
ไหนกินนี่ไหนมาดิ
แม่งเดินบังไม่หยุดเลยเหี้ย
เอาเลยเอาเลย
เว้ย
เออ
เอาไปไปไป้
โอ ยแม่งเก็บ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  เก็บ
โอ้ย ไม่เดินแต่หน้ากู เอาไอ้เหี้ย
ไหนไหนกูขอก่อนกูขอก่อน
เข้ามาจะเข้าแล้ว
จะเล่นไหมว่าโลในพวกเหี้ยชอบกดออกไปเลย
เออเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้
เนี่ยรู้สึกยังไงเหี้ยรู้สึกยังไงไอ้เหี้ย
ไม่ทำไปทำไมไว้ ก็เต็มแล้ว
เดือกวางฆ่าไปยี่โง่
ทำเพื่ออะไรวะกูเจอกวางกูเจอกวาง
เออนั่นแหละมึงทำเหี้ยเลยเอานกนกนะแกนก
สมหน้าไอ้เหี้ยโดนเลยควาย
นกนกนกมานก
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ยกูเหมือนได้กูกูได้ยินเสียงกวาง
กูนกตามหลังกู
อาหารเพียบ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 
โอ้ยแม่งเดินตามหลังกูมาแล้ว
พี่โน่พี่โน่เนื้อพี่โน่เนื้อ
ไม่เดินอยู่ข้างหลังกูแล้ว
กูมีไฟฉายกูมีไฟฉายกูมีไฟฉาย
ไปใช่เหี้ย กายมาข้างหลัง
โอ้ยเนื้อเยอะจังอ่ะ
ดูดูดูดิแกดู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 ขวายคนชนชนชั้นที่สูงกว่ามึงอะมีเปล่ามีเปล่าน้องมีเปล่าน้องมีเปล่า
ก็มาแล้วกูไฟฉาย มีป่ะเลเซอร์กูไฟฉายแบบกูมี
ไหนวะ
มีเปล่ามีมีเปล่าดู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 กอกกูดูกอกกูมีไหม
เปล่ามีเปล่า เนี่ยเลเซอร์มีเปล่าเลเซอร์มีเปล่า
เออไม่มี
เนี่ยมีเปล่ามีไหมไม่ได้นะ
เหี้ยอย่างไง
เจ็บเลย
สามตัวก็ตายกันอยู่ดีแหละเหี้ยมีเหี้ยดีแค่ไหนพวกมึงก็โง่กันอยู่ดี
เออ
โอ้เสียวไส้เสียวไส้
ที่แต่มันขึ้นมาได้ทำไง
นี่เรามีนี่เอาไปทุ่มหัวมันเห็นปะ
เอ้ยขี้หมา
มันมาปุ๊บก็ทุ่มหัวลงไปเลยอ้าวเหี้ยทุ่มหัวแล้ว
พี่ไม่ใช่ แต่นกนี่นกอ่ะนกอ่ะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมันมึงเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหน
มันเกิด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 ไหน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 
มึงเห็นไหมมึงเห็นข้างล่างไหม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราเราอยู่ที่สูงอยู่ที่สูง
อยู่ที่สูงเหรอ
อยู่ที่สูงไม่สูง
อ้าวเป็นไงโอ้พวกกูพวกกูเซียนเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะพวกมึงหาของ
ว้า ว เออ
หาไอ้นั่นก่อนเร็วๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กอ่ะเดี๋ยวนะแล้วเด็กที่ช่วยไว้เอ้ยแล้วไอ้ไอ้ไอ้ไข่ข้างบนนั่นคืออะไรวะมึงเห็นไหมไข่นกเหรอ
ไม่รู้มันเป็น quest มั้งอาจจะเป็น quest ใหม่
ช่วยเด็กก่อนเถอะ
ไปช่วยเด็กไปช่วยเด็กไปช่วยเด็กเลย
ไปช่วยเด็กดีเร็ว
ไปเลยไหม ช่างแม่งอะไปเถอะไปเลยไอ้
อยู่ทางขวาบน
กูเปิดไฟฉายให้กูเปิดไฟฉายให้
กูนี่ กูกูนี่เสียงตอกแตกไปจากข้างหลัง
เออมีไฟฉายอยู่เฮียไฟฉายใจมากไม่ต้องกลัว
ชีวิตจริง
มันมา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 
เป็นกระดูกไว้แล้วเหี้ย
มาละโอ้
ไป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 
สามวิสามวิสามวิ
พี่ก้าวไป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 
อย่าไปพี่ ไป พี่วิ่งอยู่เนาะพี่วิ่งอยู่
เช้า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 สวยสวยสวย
โอ้โหอย่าละเว้ย
นี่มันต้องอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เดินมาถึงสุดนี่แล้วเนี่ยลิเกตอยู่ไหนอะลิเกต
มาชุบกูมาชุบกู
ชุบพี่อะไร
กูเร็ว เอ้ยไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้ปืนกูนี่แม่งทำไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยเด็กคนสุดท้ายหุบปากไอ้เหี้ย เป็นเปิดกล่อง
เฮ้ยหิวของหิวของก้อนหิวของ
ไอ้เหี้ยนี่ยังหิวของไอ้พวกกูตายไป
ตายไหม
เออไอ้เหี้ยแบบหัวบาหัวบาดิหัวบาหัวทางน้ำมัน
แม่งไอ้เหี้ย
เอาไปไอ้เหี้ยเด็กปัญญาอ่อนโง่ๆเอ้ย
โอ้
เอาแมวตัวหน้าไม้ ตัวหน้าไม้อะ
เจอไอ้เหี้ยมันปล่อยมันยิงทำไมวะควายจริงๆเลย
ไหนวะ เฮ้ยไอ้ตายแล้วเงียบๆเลยดิ
มึงเอากับดักวางดิกับดักกับดักที่กูเขาได้มากับดักวางดิ
ตายแล้วเงียบๆหน่อยไม่เป็นไงวะ
กับดักวางดิกับดักวางดิให้มันเดินมาเหยียบอ่ะ
กูหิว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 
เอากับดักวางก่อนแล้ว
เฮ้ยมึงสั่งไม่หยุดเลยวะเหี้ยตายแล้วเงียบๆดิ